คุยนะครับกันสดๆกับอาจารย์นิววีรพัฒน์กันหน่อยนะฮะผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายเนี่ยตอนนี้พร้อมแล้วที่จะพูดคุยกับเราถึงทิศทางการเมืองหลังจากนี้มันเริ่มที่จะเห็นรูปร่างหน้าตาคร่าวๆแล้วฮะอาจารย์นิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณชิน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ
ครับอาจารย์นิวครับตอนนี้เนี่ยณเวลาประมาณ 20 นาฬิกาเนี่ยเราเริ่มที่จะเห็นโครงสร้างต่างๆชัดขึ้นหรือยังฮะ
ก็เริ่มเห็นเค้าลาง แต่ต้องย้ำกับท่านผู้ชมนะครับว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่การเลือกตั้งของเราเนี่ยไม่ได้มีผล exit poll ที่ไปเก็บคะแนนหน้าหน่วยเลือกตั้งเนี่ยมารายงาน
ครับ
คะแนนที่เราเห็นจากนิด้าโพลสวนดุสิตโพล
อืม
KPI สถาบันปกเกล้าเนี่ยนะครับเป็นโพลที่เก็บข้อมูลมาก่อนวันเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรอดูอาจจะต้องรอดูกันถึงนาทีสุดท้ายเลยแหละว่ามันจะมีคะแนนอย่างไร
ครับ
แต่ผมย้ำข้อที่2ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันแปลกครับคือการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย
ครับ
มีแนวโน้มว่าคนที่ได้คะแนนเสียงเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับหรือแม้เป็นรัฐบาลก็ต้องไปยอมขอเสียงจากอีกพรรคหนึ่งเพราะเนื่องจากคะแนนมันกระจายเป็น3ก้อนใหญ่ๆคือมีสีน้ำเงินสีส้มสีแดงเพราะฉะนั้นเมื่อมันสมการมันแบบนี้เนี่ยนะครับมันไม่มีพรรคไหนเนี่ยที่จะตั้งได้ด้วยตัวเองหรือแม้จะไปขอพรรคเล็กพรรคน้อยมารวมก็อาจจะไม่มีเสถียรภาพหรืออาจจะตั้งไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูครับว่าสมมุติว่า5
อืม อืม ครับ อ่า ครับ
ทุ่มเที่ยงคืนหรือพรุ่งนี้เรารู้แล้วว่าพรรคนี้ได้ที่1มันไม่จบครับก็ต้องรอดูต่อว่าแล้วเขาจะไปจับกับใครและเท่านั้นไม่พอมีข้อที่3ด้วยครับว่าไปจับกับใครก็รอดูดีๆครับว่าจับไปแล้วมีปัญหาไหมเพราะเดี๋ยวมีข่าวว่าวันจันทร์นี้ปปช.อาจจะพิจารณาเรื่องของ44สสอดีตสสก้าวไกลนะครับซึ่งอาจจะมีกระทบต่อการทำงานของพรรคประชาชนในปัจจุบันหรือไม่ถึงเห็นนะครับว่าตอนนี้สภาพการเมืองและกฎกติกาที่มีอยู่เนี่ยมันขมุกขมัวและไม่มีความชัดเจนสักเท่าไหร่ครับ
อืม อืม ครับ อืม ใช่ ครับ อืม มันยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าเมื่อสักครู่ติดใจที่อาจารย์นิวบอกว่าเดี๋ยวต้องรออาจจะมีเซอร์ไพรส์ที่อาจารย์นิวลองวิเคราะห์ดูว่าตอนประมาณสัก 4-5 ทุ่มเนี่ยมันจะเกิดเรื่องอะไรที่มันสามารถที่จะพลิกล็อกไปได้ฮะ
สิ่งหนึ่งที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษนะครับก็คือผลโพลที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ exit poll ถ้าเกิดคะแนนมันเริ่มห่างจากผลโพลที่เราเห็นไปเรื่อยๆเช่นผลโพลตอนนี้เนี่ยสองสำนักบอกว่าสีน้ำเงินภูมิใจไทยเป็นที่1อีกสำนักบอกสีส้มเป็นที่1เกิดสมมุติว่าคะแนนสีน้ำเงินเนี่ยมันเริ่มซาลงหรือเริ่มถูกแซงเนี่ยมันแสดงให้เห็นแล้วว่ามันอาจจะไม่ใช่ผลโพลที่เราเห็นแต่ถ้าสมมุติว่าผลมันออกมาสอดคล้องกันนะครับทุกๆเขตหรือหลายๆเขตเนี่ยสีน้ำเงินมาแรงเนี่ยโอ้โหอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ผมเรียกว่าเป็นแผลลึกเลยนะของฝ่ายเสรีนิยมประชาธิปไตยเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่เราคาดหมายมาก่อนเมื่อปีที่แล้วหรือแม้แต่เมื่อ6เดือนที่แล้วจะบอกว่าคลิปเสียงคุณฮุนเซนทำให้คนไทยทั้งประเทศไปเชื่อใจไว้ใจคุณอนุทินเหรอผมไม่ใช่นะครับผมคิดว่าประเด็นสำคัญที่สุดเลยก็คือการที่พรรคสีส้มหรือพรรคประชาชนเนี่ยไปเอาคะแนนเสียงของตัวเองที่ประชาชนเขาไม่ได้เอาคุณอนุทินโหวตให้พรรคส้มเนี่ยไปโหวตให้คุณอนุทินได้เป็นนายกคราวนี้พอคุณอนุทินได้เป็นนายกตั้งรัฐบาลได้สิ่งที่ตามมาคือ1คุณก็ไปควบคุมจัดการงบประมาณคุณสยายปีกในการแต่งตั้งข้าราชการและที่สำคัญคือพอคุณตั้งครม.
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
คุณก็เลยสามารถดึงคนอย่างคุณสุภจีคุณเอกนิตินะครับนะเข้ามาร่วมครม.เข้ามาร่วมเป็นนายกคนนอกเป็นเทคโนแครตเป็นนักธุรกิจเป็นข้าราชการซึ่งปกติเนี่ยกระบวนการแบบนี้เนี่ยถามว่าคนอย่างแบบคุณสุปจีคุณเอกนิติเนี่ยแกจะมั่นใจเข้ามาจับงานทางการเมืองกับภูมิใจไทยไหมถ้าเขาอยากจะทำการเมืองแบบจริงใจและจริงจังก็ทำไปนานแล้วครับเขาไม่ต้องรอจังหวะที่จะได้เป็นรัฐมนตรีหรอกถูกไหมถ้าอุดมการณ์เขามั่นคงเนี่ยเขาก็มาเป็นทีมงานของพรรคมาเป็นแคนดิเดตของพรรคได้แล้วแต่เขาไม่ทำเขามาทำไอ้ตอนที่คุณเท้งณัฐพงษ์และสสพรรคส้มเนี่ยไปโหวตให้สีน้ำเงินทำให้สีน้ำเงินสยายปีกได้แต่สยายปีกเกินกว่าที่คุณเท้งและพรรคส้มคาดการเอาไว้
ครับ อืม อืม ครับ
เกินกว่าที่หลายๆคนคาดการเอาไว้อันนี้แหละคือสิ่งที่ผมคิดว่าต้องติดตามกันต่อไปว่ามันจะย้อนกลับมาทำลายอุดมการณ์และความมุ่งหมายที่พรรคส้มพรรคแดงพยายามจะแก้รัฐธรรมนูญมากน้อยแค่ไหน
ครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อนะฮะอาจารย์นิวครับติดตามไปพร้อมกันเนี่ยแหละครับผู้ชม